ปาล์ม พี่ซื้อมะม่วงเปรี้ยวที่ปาล์มอยากกินมาให้แล้วนะวางไว้บนโต๊ะนะ
ใช่ร้านที่หนูบอกหรือเปล่าร้านเจดาวอ่ะแล้วตอนซื้อเนี่ยได้ต่อราคาไหมตอนเลือกได้เลือกแบบสีเขียวเข้มๆลูกไม่อ่อนเกินไปปะ
โอ้ยก็ร้านเจ๊ดาวนี่แหละตามที่ปาล์มบอกเลยสีเขียวเข้มไม่สุกกันไป แล้วพี่ก็ต่อราคาให้แล้วด้วยอ่ะแล้วก็นี่ ของแถมที่ปาล์มว่าพี่ขอมาให้แล้ว
ไหนดูหน่อยสิ
นี่ปาล์ม พี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะ ซื้อผลไม้แค่นี้พี่ซื้อเป็นน่ะปาล์มจะถามอะไรเซ้าซี้ขนาดนี้เนี่ย น่ารำคาญจังเลย งั้นเดี๋ยวพี่ไปล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นให้แล้วกันเดี๋ยวก็โดนบ่นอีก อ่ะว่าไงบิง
เฮ้ยป๊อปวันนี้บอลไทยเตะว่ะว่าไงวะ
เฮ้ยได้ดิร้านเดิมป่ะ
โอเคร้านเดิมนะ
ได้เดี๋ยวออกไปตอนนี้แหละเจอกัน ปาล์มพี่ออกไปข้างนอกนะ
อืม
พี่บอกว่าพี่จะออกไปข้างนอกนะ หมายถึงออกจากบ้านนี้ไปอ่ะ
อืมรู้แล้วไปเถอะค่ะ
พี่จะพูดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะพี่กำลังจะออกจากบ้านนี้ไปข้างนอกเพื่อที่จะไปดื่มแล้วก็ดูบอลกับเพื่อน
โอเคค่ะไปเถอะ
นี่ปาล์มเป็นอะไรของปาล์มเนี่ย
จะให้หนูเป็นอะไรอีกล่ะหนูไม่ได้เป็นอะไร
จะไม่ให้เป็นอะไรได้ยังไงก็ปกติถ้าปาล์มรู้ว่าพี่จะออกไปดื่มข้างนอกเนี่ยปาล์มก็จะต้องถามจี้พี่แล้วว่า ไปไหนไปกับใครผู้หญิงหรือผู้ชายจะกลับบ้านกี่โมงแบบนี้สิถึงจะถูกต้องอ่ะ
ได้ งั้นพี่ไปไหนไปกับใครไปกับเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายแล้วจะกลับกี่โมงเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะหาว่าหนูถามเยอะอีกไม่ใช่หรอ
ต้องแบบนี้สิ แบบนี้แหละพี่ถึงจะชินอ่ะพี่ชอบแบบนี้แหละต้องแบบนี้สิถึงจะเป็นตัวตนของปาล์มอ่ะแล้วไอ้กระเป๋าใบนั้นอ่ะเลิกดูได้แล้วนะ เห็นส่องมาหลายวันแล้วส่งลิงก์มาให้พี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้เองโอเคนะ ไปนะ
พูดแล้วนะกลับให้ตรงเวลาด้วยไม่งั้นจะตามถึงร้านเลยเข้าใจไหม
ครับ